หากคุณเคยได้ยินเรื่องของสองเด็กน้อยที่ถูกพ่อแม่ทิ้งในป่าใหญ่และหลงทาง จนไปเจอกระท่อมขนมขิงและยายแก่ผู้ใจดี ซึ่งสุดท้าย ยายแก่นั้นคือแม่มดร้ายที่จับเด็กกินเป็นอาหาร แต่ด้วยไหวพริบและโชคของสองเด็กน้อย ทำให้ทั้งคู่รอดมาได้ และปีนี้ ตำนานของสองพี่น้องจะถูกเขียนขึ้นใหม่ เติมเต็มความมันดิบห้าวสุดเดือดและเถื่อนสุดขีดลงไป จนกลายเป็นมหึมาภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีสุดมัน จาก Paramount Pictures Hansel and Gretel The Witch Hunter นักล่าแม่มดพันธุ์ดิบ จากเรื่องราวในนิทานที่เราเคยได้ยิน ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นบทภาพยนตร์แอคชั่นพันธุ์ดิบ จากฝีมือของผู้กำกับและนักเขียนบทชาวนอร์เวย์ ทอมมี่ เวอร์โกลา ให้กลายเป็นภาพยนตร์แอคชั่นไล่ล่าสุดแรง ที่นำเสนอเรื่องราวของสองพี่น้อง ฮันเซลและเกรเทล ผู้รอดตายจากแม่มดชั่ว จนเติบโตเป็นหนุ่มสาว พวกเขาปฏิญาณตนไว้ว่าจะใช้ชีวิตที่มีอยู่นี้กำจัดแม่มดชั่วให้สิ้นซาก
You may know.
Me and my sister, we have a past. We almost died at the hands of a witch.
Now, we kill witches for a living. Who am I kidding? We do this shit for free.
ทอมมี่ เวอร์โกลา ผู้กำกับชาวนอร์เวย์ที่มีมุมมองแตกต่างในการเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนผู้กำกับฮอลลีวูดทั่วไป เปลี่ยนนิทานสำหรับเด็กให้กลายเป็นการไล่ล่าสุดดิบเถื่อน นี่ไม่ใช่แค่การไล่ล่าแม่มด แล้วนำมาเผาเสมือนในตำนานหรือนิยายทั่วไป แต่สองนักล่ามีวิธีการล่าแม่มดแบบอัศจรรย์พันลึกด้วยอาวุธมหากาฬ
How do you best kill a witch?
Cutting off her head tends to work.
I hate that one.
เจเรมี่ เรนเนอร์ ดาราหนุ่มสุดฮอตที่เคยผ่านผลงานภาพยนตร์ดังอย่าง Mission Impossible Ghost Protocol และ Bourne Legacy มารับบทเป็นฮันเซล นักล่าพันธุ์ดิบผู้พี่ ผู้ช่ำชองการใช้อาวุธมหากาฬกับเหล่าแม่มดโฉดแบบไร้ซึ่งความปราณี นี่เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่แตกต่างจากที่ผ่านๆมาที่เจเรมี่เคยร่วมนำแสดง เพราะนี่เป็นภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีที่ต้องใช้จินตนาการในการแสดงสูงกับการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่มีตัวตน หรือฉากในจินตนาการ คืออีกหนึ่งความท้าทายในการทำงานในภาพยนตร์เรื่องนี้
She's close.
Oh, you can't be serious. Is this... Yeah, yeah, yeah. Wow. Whatever you do, don't eat the candy.
เจมมา อาเธอร์ตัน ดาราสาวสวยจากภาพยนตร์ดัง เจมส์ บอนด์ คาสิโน รอเยล และ Clash of the Titan มารับบทเป็นเกรเทล นักล่าพันธุ์ดิบผู้น้อง สาวแกร่งที่เก่งกาจการต่อสู้ ห้าวหาญเกินกว่าชาย และฆ่าแม่มดร้ายแบบไม่กระพริบตา นี่คืออีกหนึ่งบทบาทภาพยนตร์ของเธอ ที่ต้องใช้ความสามารถด้านการแสดง และต้องบู๊กับฉากแอคชั่นมากกว่าภาพยนตร์ทุกเรื่องที่ผ่านมาของเธอ
This woman will burn!
Let the girl go, or I'm gonna blow your sheriff's brains all over these fucking hillbillies.
Move. Go on. Let it go.
My name is Gretel. This is my brother Hansel.
If anyone harms this woman, you're gonna have me to deal with. Now go home! Go!
Now listen, Sheriff. You
I...
better listen! I'm not going to have this bitch and a scoundrel of a brother coming into my town, telling me what to do.
Don't! Just don't.
เฟมกาเจนเซน ดาราสาวชื่อดังจากบทจีนเกรย์ใน X-Men สามภาคแรก มารับบทเป็นมิเรียล หัวหน้ากลุ่มของเหล่าแม่มดโฉด ซึ่งเธอมีพลังเหนือกว่าแม่มดธรรมดา และที่สำคัญเธอกับสองพี่น้องเคยมีอดีตอันยาวนานร่วมกันมาก่อน ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แตกต่างจากงานที่ผ่านๆมาของเธอ เพราะงานนี้เธอรับบทเป็นตัวร้ายและเป็นตัวร้ายที่เป็นแม่มดผู้มีพลังความชั่วอันน่าสะพรึงกลัว
Gretel, the famous witch hunter. Finally we meet.
Who are you?
I see you got my invitation.
Say your name before my arrows rip out your throat.
I go by many names, none of which you're worthy of pronouncing.
Oh my God.
เรื่องราวใน Hansel and Gretel The Witch Hunter นักล่าแม่มดพันธุ์ดิบ เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องที่ตามล่าแม่มดชั่ว เพื่อจะกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก ให้ทุกชีวิตปลอดภัย โดยเฉพาะเด็กๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาด เหล่าแม่มดร้ายเผยตัวออกมาจู่โจมหมู่บ้าน นั่นเองที่ทำให้สองพี่น้องต้องออกตามล่า และสิ่งที่ทั้งสองได้พบนั่นก็คือ กับดักที่ล่อพวกเขามาติดกับ จากนักล่ากลายเป็นผู้ถูกล่าเสียเอง
In the last two weeks, we've had five witch attacks. A witch does not come out in the open like that. There's something else going on here.
I'm not going to have you telling me what to do.
What is this place?
This is our old house. Our parents didn't abandon us. They were murdered.
You finally found your way home.
Oh my God.
Hansel and Gretel นักล่าแม่มดพันธุ์ดิบ ถ่ายทำทั้งเรื่องกันในประเทศเยอรมัน ทั้งในโรงถ่ายและกลางป่าลึกในเยอรมัน ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของเรื่องราวใน Hansel and Gretel จุดเด่นอีกสิ่งหนึ่ง นอกจากความมันสุดดิบของวิธีการไล่ล่าแม่มดชั่ว นั่นก็คืออาวุธมหากาฬสุดเจ๋ง ที่ได้ทีมงาน production design ที่เคยผ่านงานในภาพยนตร์ดังอย่าง Hellboy สองภาค และ James Bond Die Another Day มาทำหน้าที่ดูแลงานด้านการออกแบบอาวุธและฉากต่างๆในเรื่อง นอกจากนี้แล้วงานด้าน makeup effect ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของภาพยนตร์ ที่สามารถจะแต่งหน้าของเหล่าดาราร่วมนำแสดงทั้งหลาย ให้กลายเป็นเหล่าแม่มดโฉดที่น่ากลัวและมีความแตกต่างกัน และที่น่าตื่นตาที่สุดของการทำงานในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ การถ่ายทำด้วยกล้องสามมิติ ที่ทำให้ภาพการไล่ล่าแม่มดร้ายนั้นสมจริงและน่าตื่นเต้นขึ้นอีกหลายเท่า เสมือนผู้ชมภาพยนตร์ได้เข้าไปร่วมไล่ล่าแม่มดชั่วกับสองพี่น้องพันดิบ เตรียมพบมหึมาภาพยนตร์แอคชั่นมันสาด ความมันทะลุจอของสองพี่น้องนักล่าพันดิบไล่ล่าแม่มดโฉดด้วยอาวุธมหากาฬ Hansel and Gretel The Witch Hunter นักล่าแม่มดพันดิบ ยี่สิบสี่ มกราคม ในระบบสามมิติ ฟิล์มปกติ
Most people say witches aren't real, the stuff of fairy tales. Then one day they show up at your door and eat your kids. That's where we come in.
My name is Gretel, and this is my brother Hansel.
We kill witches. What do you do? You drop something.
How do you best kill a witch?
Start with this. Morning, sunshine. Cutting off their heads, also quite nice.
I hate that one.
In the last two weeks, we have five more children taken from us.
Children being taken in these numbers, witch does not come out in the open like that. Unless she has to.
The witch, she killed them, all of them. She gave me a message.
That was awesome.
Where are the children?
There's a place deep in the forest. There'll be many witches. They'll be too powerful.
Gretel, I see you got my invitation.
I don't think we're hunting witches. I think they're hunting us. I have my sister. When you see my signal, you unleash hell.
Wait, wait, what's the signal?
Oh, it'll be me, blowing one of these bitches' heads off. Some people will say that not all witches are evil. That's new. That their powers could be used for good. I say burn them all.
She looks angry.
Yeah, face like that, I'd be angry too. You shut up.